สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนทั้งไกลทั้งไกล ทั้งในประเทศนอกประเทศ ลุงลมพามาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ เราได้เงียกิเลสครับ มื้อนี้ได้เงียกิเลส เบิ่งเฮาว่าสิหมานบ่หมานครับ มาลองเบิ่งว่าเฮาสิ ได้ส่ำใดมื้อนี้ มาลุ้นนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนที่ รับชมกันก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อ มาลุ้นเบิ่งว่าลุงลมสิหมานบ่หมานมื้อนี้ มาเบิ่ง ครับ มาเบิ่งหลังแรกครับ มาเบิ่งหลังแรกครับ เนี่ยกิเลส ครับ ลุงลมสิบ่ใส่ให้เบิ่งเบิดเด้อครับเด้อ เพราะว่า ทึงถู ทึงถือกิเลสทึงถือถังกิเลสทึง กล้องทึง อิหยัง เอามาเบิ่งตอนเฮายามเด้อพี่น้องมายามมาตั้งหลาย แต่ตัวถึงอ่ะครับตัวงามเลยครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ยเผื่อเห็นบ่ ว้า เอาเอา เอาเอาเอา เอาครับ ครับ ตัวงามอยู่พี่น้อง ว้า ตัวงามอยู่ เห็นบ่ พุ่นน่ะ โอ้ แต่ถ้าตัวยังสี่ก็สิไข่แน่แล้วเนาะ ตอนนั้นก็หลุดไปสองหลังแล้วพี่น้อง หลุดไปสองหลังแล้ว ครับ งามๆเลยว่ะ เห็นบ่ ครับ งามๆครับ กวนปักเลยป่า เอาติดตามไปน้ำเปืองน้ำกันอีกครับ พี่น้อง มาผู้เดียว นี่หลังพี่น้อง ปลาขอบปุน โอ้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 รู้เถอะเนาะ นี่ครับ ปลาขอบปุนปลาขอบปุน เห็นบ่ ได้ปุนแล้วได้ปุนแล้ว อืม ครับ โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ ห่อนคือกันพี่น้องเลย ปลาขอปุน พอได้ปุนพอได้ปุนเพิ่นก็ว่า อ่า เอ้ย เมื่อไรใส่เบ็ดหลายมือแล้วพี่น้อง อ่าใส่แต่ใส่กุ้ง น้ำมันมาก พอดีน้ำทั้งนี้ลด ก็เลยเดี๋ยวมาทั้งนี้ อ้าวสามตัวแล้วพี่น้อง สามตัวแล้ว ติดตามน้ำกันอีกเด้อ ครับตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งเห็นไหมครับโอ้ยปลาปนปลาคอใหญ่ หักเบ็ดตรงหนึ่งพี่น้องก็เบ็ดรู้ข้างขาวปนวนอยู่พุ่นครับ อ่ะ เอาให้เบิ้ง รุดไปสามตัวแล้วสี่ตัวแล้ว มา อืม ลองงบงบ โอ้ปลาคอปลาคอปลาคอ ปลาคอครับปลาคอ ปลาข้อปลาข้อ ปลาคอครับ พ่อปุนนี่แหละครับ ตัวพ่อปุนตัวพ่อปุน ตัวพ่อปุนตัวพ่อปุนเอ้าเขียดหลุดมือซ้ำ โอ้ยว่าสิใส่เขียดจังไง เขียดหลุดมือไปซ้ำออดหลอดเลย โอ้ เอาครับ ติดตามน้ำลุงลมอีกครับ ใส่ไปก่อน อืม หมานแล้วครับหมานแล้ว ตั้งกล้องให้เพิ่งครับ ไงแล้วครับมือนี้ ไงแล้วไงแล้วโอ้ยหลุดซะเนาะ ครับหมานแล้วหมานแล้วลุงลมหมานแล้ว ครับ โอ้ตัวอ้วนๆนี่งามๆเลยครับ อย่า โอ้ใส่ได้ใส่ได้ อ่าผมขอเก็บก่อนครับ ขอเก็บก่อน มันจะเป็นไทยเขามันไปสองตัวสามหลายตัวแล้วครับ อืม อืม อ่าติดตามน้ำกันครับสามตัวแล้วครับนี่ นี่ สามตัวแล้ว ตามน้ำกันครับ ครับ สรุปมื้อนี้ครับ ได้ครับ ใหญ่ครับพอใหญ่ครับ ครับ เออกบใหญ่ครับกบคือเบ็ด บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอน นั่นครับ มัน ไฟเบิดครับ เอา ติดตามไปนำกันเรื่อยๆเลยครับเด้อ ว่าเบิ่งว่าคลิปหน้าลุงลมสิพาไปไส เอา ติดตามนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ